สำหรับคลิปนี้ก็จะพา มาดูวิธีการปรับตึง สายพานเสากระพ้อนะครับ เสากระพ้อของทางร้านเราจะเป็นลักษณะนี้นะครับตัวนี้เราสามารถเปิดออกได้นะครับ เปิดได้นะครับ เราดูสายพานว่ามันไประดับไหนถ้าใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับ มีอาการมีเสียงเบียดนะครับหรือสายพานมันหย่อนนะครับ เราก็จะมาตึงกันในวันนี้ให้ให้ดูกันในวิธีการตึง สายพานเสากระพ้อนะครับนี่ตัวเขาเรียกกระจอกตักข้าวนะครับ ตัวที่ตักข้าวนะครับ ดูตามรูปนะครับตอนนี้เราจะมองเห็นตัวมูเล่นะครับอยู่ตรง ตรงนี้ก็หมายความว่ามันเบียดอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ดูดูลักษณะนี้ด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะเบียดอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ การปรับก็คือวิธีการปรับนะครับ ก็จะมีตัวปรับอยู่ที่ตัว ลูกปืนชุดตุ๊กตาตัวนี้นะครับ แป้นตัวนี้คือแป้นแป้นแป้นดึงเพลานะครับนี่คือเพลานะครับ นี่คือชุดแป้นตัวนี้เราไม่ต้องยุ่งมันนะครับ เราแค่คลายน็อตตัวบนออกนะครับคือตัวนี้นะครับ มันจะเมื่อนๆหน่อยนะครับ ตัวบนคือตัวนี้นะครับ คลายมันออกเพราะมันเป็นตัวล็อกอยู่นะครับผม เป็นตัวล็อกอยู่ นะครับ ใช้ประแจคลายนะครับตัวนี้ตัวนี้ผมคลายไปแล้วนะครับ ก็ใช้มือคลายได้ง่ายๆนะครับก็คลายขึ้นนะครับ แต่ตัวข้างล่างนี่ตรงกลางเนี่ยมันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นน็อตอยู่นะครับ ก็คือดึงเข้าหาตัวเองนะครับก็คือจะดึงดันดันดันเพลาตัวนี้ให้ลง นะครับเพื่อให้สายพานมันเลื่อน กลับออกมาตรงฝั่งขวามือนะครับคือเบียดฝั่งไหนให้ดึงฝั่งนั้นลงนะครับ ถ้าเบียดขวาดึงขวาเบียดซ้ายดึงซ้ายนะครับก็คือจะขัน ขันน็อตนะครับ ให้ดันเพลาตัวนี้ลง นะครับถ้าฝั่งถ้าตามใช้งานจริงก็ ฝั่งซ้ายมือเราก็จะดึงเข้าหาตัวเองนะครับผม ลองลองลองปรับสักสองสามเกลียวดูนะครับ เพราะว่ามันมันเบียดเยอะอยู่นะครับ พอเราปรับตัวนี้ได้เสร็จนะครับ เราก็ยังไม่ทำอะไรยังไม่ต้องทำอะไรนะครับไป หมุนตัวโมเล่ด้านบนดูนะครับ ตัวนี้นะครับหมุนนะครับ หมุนโมเล่ตัวนี้นะครับ หมุนดูว่าสายพานวิ่งไปทางไหนนะครับแล้วก็ไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หมุนไปเรื่อยพอได้สักรอบสองสามรอบนะครับก็ลงมาดูข้างล่างนะครับ ลงมาดูอีกทีว่ามัน มันกลับเข้ามาหรือยังนะครับเนี่ยก็กลับมาแล้วนะครับ พอมันกลับมาแล้วนะครับหรือถ้าสมมติว่าเราทำแล้วยังไม่กลับนะครับก็ต้อง ต้องดันอีกนะครับขันน็อต จนจนมันกลับมาตรงกลางอย่างเงี้ยนะครับ ก็เช็คดูว่ามันตึงไหมนะครับนี่มันตึง ตึงดีแล้วพอได้ที่แล้วนะครับก็ น็อตตัวบนนะครับขันล็อกไว้นะครับ ขันล็อกไว้เลยนะครับทีนี้เอาเอาให้เสร็จสมบูรณ์เลยนะครับก็ใช้ประแจขันเลยนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ เพื่อกันไม่ให้มันเลื่อนนะครับ ถ้าเราใช้งานต่อเนื่องไปสักพัก มีอาการอีกนะครับ บางทีสายพานเป็นสายพานผ้านะครับ สายพานด้ายนะครับสายพานผ้ามันก็จะยืดนะครับผม เราก็มาเช็คดูอีกทีว่ามันมันเบียดฝั่งไหนหรือว่ามันหย่อนถ้ามันหย่อนทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ถ้ามันหย่อนนะครับ คือมันไม่เบียดอะไรแต่มันหย่อนแล้วก็เราแก้ ปรับน็อตตัวนี้ทั้งสองฝั่งนะครับสองสองด้านนะครับ อันนี้อยู่ด้านในนะครับ ก็สามารถปรับได้ง่าย ๆนะครับ ก็แนะนำไปพร้อม ๆ กันในการ ปรับตึงสายพานเสร็จแล้วเราก็ปิดไว้นะครับ พอเราล็อกเสร็จแล้วเราก็ปิดไว้นะครับ อ่าก็คือการจบนะครับ การจบ และอีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาที่ข้าวมันลงมาตรงนี้แล้วมันตักขึ้นไม่ทันนะครับ มันจะติดในในเสาทำยังไงก็ไม่เคลื่อนเผาเผาตัวนี้ก็ไม่หมุนนะครับ ก็เราเปิดเนี่ยตัวนี้ก็เปิดได้นะครับ ถอดออกมาได้เลยนะครับ ข้าวก็จะไหลลงนะครับ เครื่องก็ทำงานได้นะครับ เราก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็เดินเครื่องได้ต่อไป แต่นะครับอย่าใช้มือเข้าไปนะครับ ในในกรณีที่เครื่องยังทำงานอยู่นะครับ จะให้ดีก็ต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะเสามันตักนะครับ ผม พอกวาดข้าวออกเสร็จแล้วก็ปิดได้เลยนะครับ ปิดประกอบไว้ดังเดิมนะครับ ก็เริ่ม เดินเครื่องได้เลยนะครับ ผมก็ ง่ายๆในการปรับเสานะครับ แก้ปัญหาวิธีข้าวติดเสานะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ